ไปทางขวาถูกแล้วถูกแล้วเดินไปแล้วถูกแล้ว ใช่ใช่เดี๋ยววอลไป
เดินเล่นอยู่ในถ้ำนะฮะ เดินเล่นอยู่ในถ้ำเข้าทางปล่องแล้วก็เดี๋ยวต้องปีนขึ้นไปนะฮะหาเพื่อนอยู่ข้างบนที่เขาลงมาจากปากปล่องนะครับ ว่าทางลงของเขาถูกหรือเปล่า อันนี้ทางมันจะแคบนิดนึงนะฮะ แล้วก็ตามกันไปนะฮะมีผมมากัน3คนนะมีพี่ยะมี อเนกนะครับผมแล้วก็มีผมนะ ตามท้ายมานะครับอันนี้ระวังกล้องเด้อ นี่ลองดูขวา ปั๊บ